สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุจะมาทำข้าวคลุกกะปินะคะ ขั้นแรก ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอด พี่สุจะทอดไส้กรอกเจก่อนนะคะ เปิดไฟค่ะ แทน ทอดไส้กรอกเจแทนกุนเชียงนะคะ เพราะว่าทอดออกมามันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละค่ะ เพราะว่า กุนเชียงของจีน ไส้กรอกของฝรั่งนะคะ มันก็คือเนื้อสัตว์แบบเดียวกัน ค่ะ อันนี้ก็เตรียมเครื่องไว้แล้วค่ะ ใช้เวลา <laughs> นานมากเลยตั้งแต่สี่โมงเช้า สามโมงครึ่งแล้วมั้งพี่สุค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะคะเนี่ย เครื่องเยอะมาก แต่ก็อยากทานค่ะ พอดีเห็นมะม่วงดิบ วันนี้ก็เลยอยากทานขึ้นมา ค่ะ พี่สุจะเอาไส้กรอกลงไปทอด ค่ะ แทนกุนเชียงนะคะ ไส้กรอก เดี๋ยวทอดออกมามันจะเหมือนมากค่ะ ใช้หมูสามชั้นเจนะคะ แผ่นหนึ่งชิ้นหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนไหมคะ เดี๋ยวมาทอดไข่กัน ใส่ซีอิ๊วขาวไปสักนิดนึงค่ะ ช้อนหนึ่งค่ะ น้ำมันลงไปนิดนึงก่อนนะคะ หมูสามชั้นของเรานี่ ถ้ามันมาดิบๆมันจะ คั่วให้เขาเซ็ตตัว อุ้ย เซ็ตตัวนิดนึงค่ะ อันนี้พี่สุตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งไว้สำหรับ อ่ะตอนข้าวคลุกกะปิหน่อยนึงค่ะ อันนี้เดี๋ยวใส่อันนี้ อันนี้ใส่ไปเลย จะหอมๆ ไปกัน อ่า โอเคแข็งแล้วค่ะได้ละ อันนี้ก็ใส่ไปสักช้อนหนึ่งค่ะ หอมๆ ตาลปี๊บช้อนหนึ่งค่ะ อันนี้แนวของเขาจะออกแนวหวานนำนะคะแนวหวาน หวานแล้วก็เค็ม เราจะ ใส่หวานแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวไปตะหลิวนึงค่ะ โอเคเลยค่ะได้ละ หวานแล้วก็เค็ม ถูกต้องค่ะ เรียบร้อย ค่ะ หมูหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เหลือขั้นตอนก็คือ การ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ นะคะเดี๋ยวก็เหลือขั้นตอนการผัดกะปิค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาผัดข้าวกันนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะเอา นี่ค่ะกระเทียมพริกไทยรากผักชีที่อยู่ในครกนี่เอาใส่ไปค่ะ ผัดให้หอม ส่วนกะปินะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าเราชอบเค็มนิดนึงเราใส่กะปิเยอะกว่านี้อีกนิดนึงพี่สูใส่อีกหน่อยนึงดีกว่าค่ะหนึ่งช้อน ค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ละลายกะปินะคะเราจะใช้มือคนก็ได้นะคะพอดีครกเรามีอยู่แล้วคนไปเลยค่ะ ค่ะตักกะปิใส่ลงไปเลยค่ะ กะปิหอมมากเลยค่ะกะปิบึงดำนี่จะหอม แล้วก็ละลายกะปิให้ ดีๆเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ หอมกะปิแล้วอ่ะ มีข้าวอีกหน่อยนึงใส่ หอมมากเลยค่ะ กะปิดีนี่มันหอมนะคะกะปิเจ หอม เพราะว่าบางยี่ห้อมันก็เหม็นๆนะคะ แต่ยี่ห้อนี้มันหอม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเนาะ ค่ะ อันนี้ <coughs> เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้นไปล้นมาค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เครื่องแล้วก็หมูค่ะ เยอะแยะมากมาย ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาตักข้าวกันค่ะ ตักข้าวใส่ถ้วยเลยค่ะ ร้อนมาก เดี๋ยวพี่สุ ตักข้าวนิดนึง ได้ประมาณสามถ้วยนะคะ สามจาน ค่ะ แต่จานพี่อยู่พี่สุต้องเอาแบบอย่างเยอะอย่างเยอะ ค่ะ อัดไปแน่นๆ ค่ะ อัดไปแน่นๆเลยค่ะข้าว แล้วแต่ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะคะ นี่ค่ะ คว่ำลงค่ะ ไม่คว่ำก็ได้ เพราะว่าข้าวมันเหนียว <laughs> ไม่คว่ำอย่างนี้ก็ได้ เอาเทลงก็ได้ เพราะว่ายังไงคงไม่ไม่ไอ้นี่แล้วค่ะ เพราะว่าข้าวจะ ค่อนข้างที่จะ นั้น นั่นละค่ะ อ่ะ กว้างๆนิดนึงจะได้วางของได้ โอเค ทีนี้เราก็มาตักของใส่เลยค่ะ เอาอะไรดี นี่ค่ะ ไข่เค็ม อันนี้มันเป็นของพี่สุ <laughs> คุณยายทานไม่ได้เผ็ดค่ะ แล้วก็ของดิบก็จะทานไม่ได้ด้วย เดี๋ยวจะท้องเสีย ทานได้แต่ไข่นะคะ ถ้าคุณยายจะทานจะทานได้แต่ไข่ ที่วางก่อน ค่ะ พริกอันนี้ใส่ได้ พอวางได้ นิดหน่อย ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่สุอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ บ่ายโมงครึ่ง <laughs> บ่ายโมงสามสิบห้าละ พี่สุหุงข้าวตั้งแต่ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้กะว่าจะได้ทานตอนเที่ยงแน่ๆเลยค่ะ ต้องเร็วนะคะ ปรากฏว่าทำไปทำมาเพิ่งบ่ายสองนะคะ เพิ่งเสร็จ เนี่ยค่ะ <laughs> อ่า นี่ค่ะ เครื่องมันเยอะนะคะ สุก็จะพูดถึงเรื่อง อ่า ที่เราพูดกันไปจบแล้วทั้งหมด มุมที่เราจัดกันใช่ไหมคะ เก้ามุม เก้ามุมที่เราจัด รอบๆใช่ไหมคะ แล้วมุมตรงกลางเมื่อวานนี้มุมที่สิบคือมุมสุขภาพนะคะ ก็จัดให้สะอาดเพื่อสุขภาพของเราดีต่างๆนะคะ มุมสุขภาพเป็นมุมที่เป็นดินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นห้ามเอาสิ่งที่เป็นเหมือนไม้หรือไม้อะไรไปวาง ไม่งั้นมันจะชำแรกดินนะคะ มันก็จะ เขาเรียกว่าพลังมันจะไม่มีนะคะ มันพิฆาตกัน ทีนี้ทำไมคนจีนถึงจัดฮวงจุ้ยล่ะคะ คือคนจีนเนี่ย อ่าเขาจะมีมีความเชื่อแบบนี้ค่ะ คนเราจะรวยจะจนจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีอยู่สี่อย่างที่มันมาเกื้อหนุนกัน มีอะไรบ้าง ก็มีเหมือนกับหนึ่งดวงชะตา ดวงชะตาดีไหม ดวงชะตาฟ้าลิขิตทางจีนเนี่ยบอกว่าอ่ะฟ้าลิขิตใช่ไหมคะ แต่ทางพุทธของเราก็จะบอกว่าเกิดแต่กรรมนะคะ กุศลกรรม หรืออกุศลกรรมใช่ไหมคะ กุศลกรรมกรรมดี กับอกุศลกรรมอกุนะคะ กุอกุศลกรรมไม่ดี ถ้าเราทำกรรมดีใช่ไหมคะ เราก็ต้องได้สิ่งที่ดี เหมือนเราปลูกข้าวนะคะ เราปลูกข้าวหอมมะลิ <laughs> มันก็ต้องเป็นข้าวหอมมะลิ มันจะเป็นมะพร้าวไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะคนจีนจะบอกว่าหนึ่งดวงชะตาฟ้าลิขิตของเราก็คือหนึ่งดวงชะตากรรมลิขิตนะคะ เราทำยังไงมาเราต้องได้อย่างนั้น อันที่สอง คือการกระทำของเรา เอ๊ะ เราจะรวย เราจะมีมั่งคั่งเป็นเศรษฐี เราเป็นยังไง เราเป็นคนเฉื่อยไหม ขี้เกียจ ขี้เกียจ เราอยากรวย แต่การกระทำของเรามันขัดแย้งกัน เราไม่ค่อยขยัน เราทำงานวันหนึ่ง แปดชั่วโมงมากลับมาบ้านแล้วก็นอนตีพุง ไม่ค่อยขยัน บางทีพี่สุก็บอกนะคะ บางคน ก็เห็นกลับมาก็สบายชิลๆ มานั่งดื่มนั่งทานอะไรกัน คือก็มีพักได้ แต่ว่าถ้าถ้าเราคิดว่าการเงินของเราไม่พอเนี่ย เราควรจะทำงานเพิ่มขึ้นไหม หรือขยันขึ้นอีกนิดนึงไหม อันนี้ค่ะ คนจีนจะบอกว่าการกระทำนะคะ ขี้เกียจเฉย ไม่ขยันอย่างนี้นะคะ พี่สุทำงาน อ่า วันละสิบแปดชั่วโมง <laughs> ค่ะ นะคะ ก็คืองานมันเยอะ เราก็ทำค่ะ มันมีความสนุกกับงานนะคะ ทำงานวันละสิบแปดชั่วโมง นะคะ อ่ะ อันที่สาม คือโชคลาภ โชคลาภเนี่ย ก็หมายถึงว่า เอ่อ โอกาสที่ดีเข้ามาไหม เรามีโอกาสเราจะทำไหม อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเรามีโอกาสแต่เราไม่ทำ บางครั้งเราก็เสียดายนะ เสียดายโอกาสที่เรา เฮ้ย มันมาถึงแล้วอ่ะ ทำไมเรา เราไม่ทำ เราไม่ไป อย่างเงี้ยนะคะ อย่าง อย่างของพี่สุนี่บางครั้งก็คิด คิดก็เหมือนกับอยากจะเสียดาย แต่ไม่เสียดายแล้วค่ะ ก็คือตอนนั้นพี่สุไปสอบใช่ไหมคะ ได้งานในเรือ เรือสำราญใช่ไหมคะ พอนี้งานที่บ้านเราเนี่ย ร้านเรามัน มันไม่เสร็จนะคะ เราเคลียร์ไม่ได้ภายในหนึ่งเดือน เสียดายโอกาสค่ะ ได้งานตรงนั้นได้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำงานในเรือ นะคะ ต่างประเทศก็เลยอดโอกาสไปค่ะ เพราะว่าเราเคลียร์งานที่นี่ไม่เสร็จ เราแค่เราก็แคนเซิลไปนะ เสียดายมากๆเหมือนกัน อันนี้ก็คือโอกาสหรือโชคลาภที่เข้ามาแล้วเรา เหมือนเราปฏิเสธนะคะนะคะ แล้วอันที่สี่นะคะ เรื่องของคนจีนที่บอกว่าฮวงจุ้ยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นการจัดวางฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็คือ หนึ่งในสี่เท่านั้น มันไม่ใช่ว่า อุ้ยเราจัดฮวงจุ้ยเสร็จออกมา เฮ้ยเราจะรวยเราจะเฮง อันนั้นมันคือหนึ่งในสี่ส่วนใช่ไหมคะ การกระทำของเรา กรรมเก่าของเราสร้างมาดีไหม โอกาสของเราเข้ามาเราจะฉวยโอกาสไหม แล้วก็ฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ ฮวงจุ้ยก็คือการปรับสมดุล ก็เหมือนร่างกายเราอะ ระบบหายใจดีไหม เลือดหมุนเวียนไหม คล่อง ทุกอย่างมันก็จะคล่อง การจัดวางฮวงจุ้ยก็เหมือนกันใช่ไหมคะ จัดวางฮวงจุ้ยจัดชัยภูมิให้มันถูกที่ถูกทาง มันสมดุลกันทั้งทั้งหยินหยางทั้งธาตุทั้งห้าใช่ไหมคะ มีไฟมีทองมีน้ำมีไม้ มีดินอย่างนี้ค่ะ ทุกอย่างถ้ามันเกื้อกูลกันทุกอย่างมันก็โฟลว์หมดทุกอย่างใช่ไหมคะ ทุกอย่างก็ราบรื่น แต่บางทีมันติดขัดเพราะว่าไม่โฟลว์หรือว่าบางครั้งเราอาจจะจัดวางฮวงจุ้ยอย่างเงี้ย สมมุติว่า ทำเลของเราชัยภูมิเป็นภูเขาสูง เราดันไปไปปลูกบ้านอยู่กับชายเขาอย่างเงี้ย อันนี้มันผิดฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ ถ้าน้ำฝนตกลงมา มันก็มากระแทกบ้านเรา ดินถล่มมันก็ต้องมาโดนเชิงเขา ฉะนั้นบ้านเชิงเขานี้มันอันตรายถูกไหมคะ ยิ่งเป็นภูเขาที่สูงชันนะคะ ก็ไม่ดีนะคะ ถ้าลาดนี่ก็อาจจะเขาเรียกว่าความแรงของน้ำหรือลมอะไรต่างๆ มันก็คือมันก็จะน้อยหน่อยแต่จริงๆไม่ไม่สมควรนี่ไงคะ เรื่องของฮวงจุ้ยก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ค่ะ สี่ชั่วโมงเลยค่ะ เล่นซะ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะทานด้วยกันค่ะ อืมนะ ใช้เวลาคุ้มหน่อยค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ อืมใครอยากดูดวงกับพี่สุโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะคะ จะมาที่ร้านหรือดูทางโทรศัพท์ผ่านไลน์ก็ได้นะคะ พี่สุแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ กดติดตามให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ